ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีระบบขนส่งสาธารณะมักจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ เมื่อผู้คนออกเดินทางกลับบ้านหรือไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ และปีนี้ก็เช่นกันตัวเมือง เริ่มแออัดไปด้วยผู้คนที่ตั้งใจจะใช้บริการรถบัส เพื่อเดินทางไปยังหลายจังหวัดทั่วประเทศ บริษัทขนส่งขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ให้บริการในภาคกลางได้ประสบปัญหาผู้โดยสารล้นหลามในช่วงวันหยุดยาวนี้ทำให้การจัดการรถบัสไม่เพียงพอจึงต้องตัดสินใจนำรถบัสเก่าๆคันหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้นานหลายปีออกมาจากโกดังเก็บซากเพื่อใช้งานชั่วคราว รถบัสคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อหลายปีก่อน ขณะวิ่งผ่านทางด่วน ในคืนที่ฝนตกหนักจนชนเข้ากับเสาไฟฟ้า และตกลงไปในเหวลึกกว่าหน่วยกู้ภัย จะสามารถดึงผู้โดยสารและคนขับออกมาได้ ก็ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตหลายรายและบาดเจ็บสาหัสหลายคนจากเหตุการณ์นั้น จากนั้นรถบัสคันนี้ก็ถูกทิ้งไว้ในโรงเก็บ และไม่เคยใช้งานอีกเลย แต่ในปีนี้รถบัสคันนี้ถูกลากออกมาใหม่ หลังจากที่บริษัทพบว่าไม่สามารถจัดสรรได้เพียงพอกับจำนวนผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางและด้วยเหตุผลที่ว่ารถบัสคันนี้ยังคงมีสภาพใช้งานได้ดีเมื่อผ่านการตรวจสอบอย่างรวดเร็วจากช่างเทคนิค จึงตัดสินใจนำมันออกมาให้บริการในช่วงนี้แม้จะไม่สะดวกใจนัก เนื่องจากมีเสียงเล่าลือในหมู่พนักงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้น ลุงนวลเป็นคนขับรถบัสรุ่นใหม่ ที่ได้รับมอบหมายให้ขับรถคันนี้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่อรู้ว่าต้องขับรถบัสที่เคยเกิดเหตุการณ์น่ากลัวมาแล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งจากหัวหน้าที่ต้องการให้เขาขับรถไปยังเส้นทางภาคเหนือในช่วงปีใหม่ ลุงนวลพยายามทำใจให้สบาย และพยายามเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางเมื่อเขาขึ้นไปในรถบัส ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแปลกๆของรถที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแม้ว่าจะมีการทำความสะอาดแล้ว แต่ก็ยังคงมีกลิ่นอับและเสียงเหล็กที่คร่ำครึเวลาเลี้ยวหรือเบรก รถคันนี้เก่าแล้วนะลุงนวลขับให้ระวังหน่อย ช่างเทคนิคพูดพลางหัวเราะเบาๆขณะตรวจเช็ครถ ลุงนวลยิ้มตอบแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนักเขาพยายามไม่คิดมาก และเริ่มขับรถออกจากสถานีผู้โดยสาร ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่รอขึ้นรถในวันหยุดยาว ระหว่างการเดินทางในช่วงเช้ารถบัสคันนี้ได้วิ่งไปตามเส้นทางปกติ ในช่วงที่ผ่านไปยังชนบท อันเงียบสงบผู้โดยสารก็เริ่มนั่งหลับกันไปตามปกติท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบแต่ในขณะเดียวกันลุงนวลเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดจากกระจกมองหลัง เขาเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเบาะหลังสุดหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือน จะหลับตลอดเวลาแต่เธอทำท่าทางเหมือนจะขยับกระเป๋าอยู่บ่อยๆ ทั้งที่รถไม่มีการหยุดและเบาะที่นั่งนั้นไม่มีผู้ใด นั่งอยู่ตลอดเวลา เอ๊ะ แล้วคนนี้คือใคร ลุงนวลคิดในใจขณะที่เขาหันไปมองเบาะที่ว่างอยู่แต่ก็ไม่เห็นเธอแล้ว แม้จะรู้สึกแปลกใจแต่ลุงนวลก็ตัดสินใจไม่คิดมาก และขับรถต่อไปแต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถคลายความกังวลออกไปได้ ขณะที่ขับรถไปต่อเขาได้ยินเสียงคล้ายกับการกระซิบดังมาจากด้านหลังรถแรกเริ่มเขาคิดว่าเป็นเสียงของผู้โดยสารบางคนที่กำลังพูดคุยกัน แต่เมื่อหันไปมองทางกระจกด้านหลังก็ไม่เห็นใคร เสียงนั้นยังคงดังอยู่เหมือนมีบางคนกำลังบ่นและกระซิบอย่างรู้สึกไม่พอใจ เสียงเหมือนจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน อุบัติเหตุไม่ควรปล่อยให้รถคันนี้วิ่งเหตุการณ์นั้น เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นจนลุงนวลรู้สึกเย็นวูบที่กระดูก เขาหยิบมือถือขึ้นมาและพยายามโทรหาหัวหน้าแต่สายก็ไม่ยอมเชื่อมต่อโทรซ้ำๆหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เขาเริ่มรู้สึก เหมือนตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดมากขึ้น ในที่สุดรถบัสก็ถึงจุดหมายแรกที่ผู้โดยสาร ต้องลงแต่เมื่อทุกคนลงจากรถลุงนวลก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวที่นั่งอยู่บนเบาะหลังสุดสภาพของเธอยังเหมือนเดิม เธอยังคงนั่งหลับเหมือนเดิมจนกระทั่งเมื่อเขาลงจากรถไปตรวจสอบใบหน้าของเธอก็ไม่มีอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้คือใคร เขาถามตัวเองในใจขณะเดินกลับไปที่รถ แต่ก็ไม่พบคำตอบใดๆ หลังจากการเดินทางในตอนแรกลุงนวลกลับมาที่รถบัสคันเก่าอีกครั้งในวันถัดไปเขารู้สึกถึงความไม่สบายใจ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แม้จะพยายามทำใจให้สบายแต่การที่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งหายตัวไปจากเบาะหลังสุดนั้นยังคงเป็นปริศนาในหัวของเขาอย่างไม่สามารถอธิบายได้ เช้าวันใหม่รถบัสคันนี้ต้องออกเดินทางอีกครั้งในเส้นทางเดิม โดยมีผู้โดยสารใหม่ขึ้นมาจำนวนหนึ่งทุกคนดูเหมือน จะไม่สนใจรถบัสเก่าที่มีเสียงดังในบางครั้งและกลิ่นอับที่แฝงอยู่ในอากาศ เมื่อรถออกเดินทางจากสถานีหลักลุงนวลสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารสาววนใหญ่ล้วนมีท่าทีที่รีบร้อน และไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับกันและกันหลายคนท่าทางจะหลับระหว่างทางขณะขับไปตามทางหลวง ที่เงียบสงบลุงนวลก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศภายในรถกลับเงียบขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาสังเกต เห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่เบาะเจ็ดฝั่งขวามือชายหนุ่มคนนี้ มีลักษณะการแต่งตัวที่แตกต่างจากผู้โดยสารคนอื่นๆ เขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานถึงแม้ว่าเสื้อผ้าของเขาจะดูเก่าและขาดบางจุดแต่ท่าทางของเขากลับดูเรียบง่ายและสงบ เมื่อลุงนวลขับรถไปจนถึงสถานีถัดไปก็พบว่าผู้โดยสารบางคนเริ่มลงจากรถไปบ้าง แต่ชายหนุ่มคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิมบางครั้งเขาจะหันไปมองออกไปนอกหน้าต่างแต่ไม่เคยพูดคุยกับใคร ในขณะเดียวกันลุงนวลก็เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติเขามองผ่านกระจกมองหลังและพบว่าชายหนุ่มคนนั้นดูเหมือน จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเขานั่งนิ่งเหมือนหุ่นแต่ลุงนวลก็ไม่ได้เอะใจมากนักเพราะคิดว่าอาจจะเป็นผู้โดยสารที่เหนื่อยล้าหรือเพลียจากการเดินทาง แต่แล้วเขาก็เห็นสิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นขณะรถหยุดที่ป้ายจอดรถบัสกลับพบว่าไม่มีชื่อของชายหนุ่มคนนั้น ในรายชื่อผู้โดยสารเลยเมื่อเจ้าหน้าที่ที่สถานีตรวจสอบตั๋วผู้โดยสารก็พบว่าไม่มีการจองตั๋วหรือข้อมูลใดๆของชายหนุ่มคนนี้เลย ผู้โดยสารคนนี้ขึ้นรถมาจากไหนเจ้าหน้าที่สงสัยขณะเปิดระบบตรวจสอบผู้โดยสาร คุณแน่ใจนะว่าคุณได้ตรวจสอบทุกคนแล้วลุงนวลถามขณะมองไปที่ชายหนุ่มที่ยังนั่งนิ่งอยู่ ครับไม่มีชื่อเขาในระบบเลยเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาอย่างงุนงง ลุงนวลรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีเขาพยายามคิดหาคำอธิบาย ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาพบก็คือความจริงที่ว่าชายหนุ่มคนนั้น ไม่มีอยู่ในรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อรถออกจากป้ายเจ้าหน้าที่ก็เดินขึ้นไปตรวจสอบผู้โดยสารทั้งหมด และยืนยันว่าไม่มีใครเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ หลังจากหยุดที่สถานี แล้วเขาหายไปไหนลุงนวลถามตัวเองในใจขณะที่เขามองไปยังเบาะที่ชายหนุ่มคนนั้น นั่งอยู่ซึ่งตอนนี้กลับว่างเปล่าแล้ว ลุงนวลรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเหมือนมีเงาที่ไม่สามารถมองเห็นกำลังแอบแฝงอยู่ในรถบัสคันนี้และเขาก็ไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ ระหว่างการเดินทางผู้โดยสารที่เหลือเริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่สามารถอธิบายได้มีบางคนที่สัมผัสได้ถึงอากาศที่แปลกและบางคนเริ่มพูดถึงความรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกตามติดโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือการที่ไม่มีใครสามารถพูดถึงชายหนุ่มคนนี้ได้แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาคือใครและหายไปจากการบันทึกข้อมูลได้อย่างไร เขาคือใครแล้วทำไมไม่มีใครเห็นเขาอีกลุงนวลเริ่มถามตัวเองมากขึ้นขณะขับรถไปในเส้นทางที่คุ้นเคย เมื่อรถถึงปลายทางสุดท้ายลุงนวลรีบตรวจสอบให้แน่ใจว่า ไม่มีอะไรผิดปกติแต่เมื่อเขาหันไปดูที่กระจกมองหลังเขาก็เห็นเงาบางอย่างในกระจกที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วมันเหมือนกับภาพของชายหนุ่มที่หายไปเมื่อครู่ เขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่าลุงนวลพึมพำขณะที่เขาลงจากรถเพื่อไปตรวจสอบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับไม่พบอะไรเลยทุกเบาะที่นั่งว่างเปล่า และรถบัสก็ไม่มีร่องรอยอะไรผิดปกติอีก การเดินทางดำเนินต่อไปอย่างเงียบสงบในวันถัดไปรถบัสเก่าคันนั้นยังคงวิ่งไปตามเส้นทางเดิมแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ ที่ดังเป็นระยะระยะก็ยังไม่สามารถลบความรู้สึกไม่สบายใจที่สะสมอยู่ในใจของลุงนวลได้เขายังคงไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับชายหนุ่มที่หายไปจากรายชื่อผู้โดยสารเมื่อ2 วันที่แล้ว วันนี้ก็เช่นกันผู้โดยสารยังคงขึ้นมาในรถอย่างปกติแต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้ลุงนวลรู้สึกแปลกใจยิ่งกว่าเดิมเมื่อเขามองไปที่ช่องเก็บสัมภาระบนหลังคารถเขาสังเกตเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับกล่องเหล็กขนาดเล็กวางอยู่ในช่องเก็บของนั้น เอ๊ะ นี่มันอะไร ลุงนวลพึมพำกับตัวเองขณะสังเกตสิ่งที่อยู่บนรถบัส กล่องเหล็กนั้นดูเหมือนจะไม่มีใครเคยสังเกตมาก่อนเพราะมันถูกวางไว้ในมุมที่ห่างไกล จากที่นั่งของผู้โดยสารแต่มันกลับดูเหมือนใหม่ เกินไปสำหรับสิ่งที่อยู่ในรถบัสที่ถูกทิ้งร้างมาแล้วหลายปี ลุงนวลหยุดรถที่ป้ายจอดและเดินไปที่ท้ายรถเพื่อที่จะไปตรวจสอบกล่องนั้นอย่างใกล้ชิด ขณะที่เขายืนอยู่ที่ด้านหลังรถรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแปลกๆในอากาศกลิ่นอับๆที่สะสมอยู่ในรถทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจยิ่งขึ้น กล่องเหล็กนั้นมีรอยขีดข่วนมากมายเหมือนถูกเปิดบ่อยๆแต่มันก็ยังคงปิดสนิทอย่างดีลุงนวลจับมันขึ้นมาและสังเกตเห็นว่ามีเสียงบางอย่างดังออกมาจากข้างในเหมือนเสียงกระดาษหรือสิ่งของบางอย่างที่ขยับอยู่ภายในกล่อง เสียงอะไรลุงนวลเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในขณะนั้นเองผู้โดยสารบางคนเริ่มมองไปที่เขาด้วยสายตาสงสัย แต่ไม่พูดอะไรออกมาเขาตัดสินใจเปิดกล่องเหล็กออกด้วยความสงสัยที่พุ่งขึ้นมาในใจแต่เมื่อเปิดกล่องออกมาสิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขาตกใจจนแทบจะทำตกกล่องลงพื้น ภายในกล่องนั้นมีเพียงกระดาษเก่าๆที่ดูเหมือน จะถูกมัดไว้ด้วยเชือกแต่เมื่อเขาคลี่กระดาษออกสิ่งที่เขาพบกลับเป็นภาพถ่ายเก่าๆของผู้โดยสารบนรถบัสคันนี้ภาพถ่ายที่ถูกถ่าย ในสถานที่ที่ดูเหมือน จะเป็นห้องเก็บของในรถ ในภาพนั้นเขาสังเกตเห็นภาพของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเคยเห็นเมื่อหลายวันที่แล้ว ชายคนเดียวกันที่ไม่มีชื่อในรายชื่อผู้โดยสาร ลุงนวลรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัวเขาขณะที่เขาจ้องมองภาพถ่ายเหล่านั้น ภายในภาพมีการจดวันที่ไว้ที่มุมล่างขวาซึ่งตรงกับวันที่เกิดอุบัติเหตุ ในอดีตของรถบัสคันนี้ ทันใดนั้นเสียงกระทบดังขึ้นจากห้องเก็บของที่อยู่ด้านหลังรถบัสใครบางคนเริ่มเขย่าประตูห้องเก็บของอย่างแรงลุงนวลตกใจ และรีบหันไปมองเขาได้ยินเสียงเคาะดังมาจากด้านหลังแค่ไม่กี่วินาทีหลังจากที่เขาเปิดกล่องนั้น ใครอยู่ในนั้น เขาตะโกนออกไปอย่างตกใจ แต่ไม่มีคำตอบกลับมา เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองจากด้านหลังรถขณะที่เสียงเคาะยังคงดังอย่างต่อเนื่องลุงนวลก้าวถอยหลังและรีบเปิดประตูห้องเก็บของออกไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาก็พบว่าห้องเก็บของกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ภายในเลย แต่อย่างไรก็ตามเขากลับพบกับสภาพที่แปลกประหลาดบางอย่างในห้องเก็บของเมื่อมองลงไปที่พื้นเขาเห็นรอยเท้าเปียกน้ำซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากไหน เพราะทั้งรถไม่ได้จอดที่ไหนที่ฝนตก เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งลุงนวลรีบหันไปที่ประตูห้องเก็บของแต่คราวนี้สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ใครอื่น นอกจากชายหนุ่มคนนั้น ผู้ที่เขาเคยเห็นในภาพถ่าย เขายืนอยู่ตรงประตูห้องเก็บของมองมายังเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไม่มีการแสดงอารมณ์ใด ฮ่าฮ่า คุณคือใคร ลุงนวลถามเสียงสั่น ชายหนุ่มคนนี้ยิ้มอย่างชั่วร้ายก่อนที่จะหายตัวไปในทันที และเหลือไว้แต่เพียงรอยเท้าเปียกน้ำที่ยังคงปรากฏอยู่บนพื้นห้องเก็บของ ลุงนวลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหลุดจากการควบคุมเขาวิ่งกลับไปที่ห้องโดยสารอย่างรีบเร่งขณะที่เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆจากห้องเก็บของ มีอะไรอยู่ในรถบัสคันนี้ ลุงนวลคิดในใจขณะที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างรถ เห็นเพียงทิวทัศน์ที่ดูเหมือนจะหมุนไปเรื่อยๆในสายตาของเขา เหตุการณ์เหล่านี้มันเริ่มเกินกว่าจะอธิบายได้ และมันยังคงดำเนินไปอย่างไร้เหตุผล การเดินทางของรถบัสคันเก่ายังคงดำเนินต่อไปในแต่ละวันขณะที่ลุงนวล และผู้โดยสารคนอื่นๆ เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ในทุกๆเส้นทางที่พวกเขาเดินทางทุกคนต่างพากันเงียบงันราวกับรู้ดีว่าไม่ควรพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกขนลุกที่คืบคลานเข้ามาทุกครั้งที่ประตูรถบัสปิดลง วันนี้เป็นอีกวันที่ลุงนวลต้องขับรถบัสคันนี้เขาสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารที่ขึ้นมาครั้งนี้ดูเหมือน จะไม่ค่อยพูดจาอะไรกันเหมือนพวกเขารู้ว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่ปกติในรถคันนี้แม้จะไม่มีใครพูดออกมาแต่ความเงียบสงบ และการหลีกเลี่ยงการมองหน้ากันก็เพียงพอที่จะทำให้บรรยากาศภายในรถดูน่ากลัวมากขึ้น ระหว่างที่รถวิ่งไปตามถนนโล่งไร้เสียงมีบางสิ่ง ที่ทำให้ลุงนวลต้องหันไปมองที่กระจกข้างในห้องโดยสารกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนภาพของทุกคนในรถกลับทำให้เขาสังเกตเห็นว่า ในกระจกนั้นมีบางสิ่งที่แปลกไป เขามองเห็นเงาของผู้โดยสารบางคนที่นั่งอยู่ในที่นั่งของตัวเอง แต่เมื่อมองอีกครั้งสิ่งที่เขาเห็นในกระจกไม่ใช่ร่างของผู้โดยสารเหล่านั้นอีกต่อไปบางครั้งคนที่เขาเห็นในกระจกกลับเป็นใบหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบางครั้งเป็นใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถจำได้ว่าเคยเห็นในชีวิตจริง เกิดอะไรขึ้นลุงนวลพึมพำขณะที่เขาขับรถไปอย่างไม่ค่อยมั่นใจ เสียงเคาะจากกระจกข้างในห้องโดยสารดังขึ้นอย่างเงียบๆทำให้ลุงนวลตกใจ จนเกือบจะหักพวงมาลัยไปทางข้างทางเขามองไปที่กระจกและเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้น ที่ยิ้มให้เขาอย่างชั่วร้าย ใครคือเธอ เขาถามตัวเองก่อนที่จะหันไปมองที่เบาะที่หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ แต่พอเขาหันไปกลับไม่พบอะไรเลยเบาะที่นั่งนั้นว่างเปล่าทุกคนในรถยังคงนั่งนิ่ง และไม่พูดอะไรเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นหญิงสาวคนนี้มาก่อน ลุงนวลพยายามใจเย็นและคิดว่าคงจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเขาตัดสินใจขับต่อไป โดยไม่หยุดแต่เมื่อเขาหันไปมองที่กระจกอีกครั้งสิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้หัวใจของเขากระตุก ในกระจกนั้น ตอนนี้เขาเห็นตัวเองนั่งอยู่ที่พวงมาลัยแต่ด้านหลังของเขากลับมีผู้โดยสารอีกคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และใบหน้านั้นก็จ้องมาที่เขาอย่างเจาะจงด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไม่นี่มัน ลุงนวลพูดไม่ออกขณะที่เขารีบหันไปมองเบาะหลังทันทีแต่เบาะนั้นกลับว่างเปล่าเหมือนเดิม เขารู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องผู้โดยสารที่เหลือในรถดูเหมือน จะไม่รู้สึกอะไรและยังคงนั่งเงียบเหมือนเดิมแม้ว่า เขาจะรู้สึกได้ว่าอากาศภายในรถเริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาไม่กล้าที่จะมองกระจกอีกครั้งแต่เมื่อถึงป้ายจอดถัดไปเขาตัดสินใจหยุดรถ และลงไปตรวจสอบรถรอบๆอีกครั้งเขาเดินไปที่ท้ายรถ และมองเข้าไปในกระจกหลังของห้องโดยสารมันสะท้อนภาพของผู้โดยสารทั้งหมด ที่นั่งอยู่ในที่ของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือภาพ ในกระจกนั้น มันไม่ได้สะท้อนทุกคนในรถบัสอย่างที่เขาคาดหวังไว้ ไม่มีใครนั่งอยู่ในที่นั่งเบาะขวาหน้าเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นภาพสะท้อนที่แปลกประหลาดในกระจก เขารีบวิ่งกลับไปที่ห้องโดยสารแต่เมื่อเขาเปิดประตูรถเข้าไปเขากลับพบว่าผู้โดยสารทุกคนยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่มีใครหายไป เขานั่งลงที่พวงมาลัยด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเคาะจากภายในกระจกหลังอีกครั้งเสียงที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนราวกับมีใครบางคนอยู่ข้างหลังเขา ลุงนวลรีบหันไปมองที่กระจกหลังแต่มันกลับว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น เขากลับมาที่พวงมาลัยอย่างสั่นๆ แต่ในขณะนั้น เองเขาก็เห็นเงาของหญิงสาวคนนั้น ในกระจกอีกครั้งเธอยิ้มให้เขาอีกครั้งแต่ในครั้งนี้รอยยิ้มของเธอไม่ใช่แค่รอยยิ้มที่ดูชั่วร้ายแต่กลับมีการเบิกตาออกกว้างราวกับเธอกำลังร้องขออะไรบางอย่างจากเขา เธอจะให้ฉันทำอะไร ลุงนวลถามในใจขณะที่เขารู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในโลกที่ไม่สามารถควบคุมได้ เสียงเคาะดังขึ้นจากกระจกอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเสียงนั้นก้องไปทั่วรถบัส ขณะที่ทุกคนในรถยังคงนั่งนิ่ง ไม่มีใครตอบสนองหรือแม้แต่ขยับตัว ลุงนวลรู้สึกเหมือนเขากำลังจะสูญเสียสติเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขารู้คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรถบัสคันนี้มันกำลังพาเขาไปยังบางสิ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การเดินทางบนรถบัสคันนี้เริ่มกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ลุงนวลรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความจริงที่เต็มไปด้วยความสับสนและหลอนที่ไม่สามารถอธิบายได้แม้ว่าจะพยายามอย่างที่สุดที่จะปฏิเสธแต่ก็ไม่สามารถหยุดความรู้สึกที่พัวพันอยู่ในทุกเส้นทางที่เขาขับรถผ่านไปได้ ในวันนี้การเดินทางกลับดูจะยาวนานเป็นพิเศษ ลุงนวลได้สังเกตเห็นว่าผู้โดยสารบางคนเริ่มมีท่าทางแปลกๆ พวกเขานั่งอยู่ในที่นั่งของตัวเองเหมือนเดิม แต่ท่าทางของพวกเขากลับดูเหม่อลอย เหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น กระจกในรถบัสเริ่มสะท้อนภาพที่แปลกประหลาดออกมาอีกครั้งภาพของผู้โดยสาร ที่นั่งอยู่ในรถดูเหมือนจะเปลี่ยนไปภาพในกระจกไม่สะท้อนแค่ผู้โดยสารที่มีชีวิตแต่กลับสะท้อนถึงเงาของผู้คน ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบางครั้งมีเด็ก ผู้หญิงยืนอยู่ที่กลางทางเดินบางครั้งก็เป็นชายหนุ่มคนเดิมที่ลุงนวลเคยเห็นในภาพถ่ายเก่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ลุงนวลพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาขับรถไปด้วยความรู้สึกกังวล เสียงเคาะดังขึ้นจากห้องเก็บของในท้ายรถมันค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขาขับรถไปข้าวของในรถบัสเคลื่อนที่ไปมาอย่างไม่สามารถอธิบายได้เสียงฝีเท้าที่ไม่สามารถระบุได้ยินออกมาจากทางเดินทำให้ลุงนวลรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียการควบคุมอย่างแท้จริง ทันใดนั้นเสียงการเคาะประตูห้องเก็บของดังขึ้นอย่างแรง จากนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มเดินไปตามทางเดินของรถบัสลุงนวลหันไปมองและในตอนนั้น เองเขาก็เห็นเงาของชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่ที่ประตูท้ายของรถ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ลุงนวลถามด้วยเสียงสั่นเครือขณะที่เขาก้าวถอยหลังไปจนติดกับพวงมาลัย ชายหนุ่มคนนี้ยิ้มให้เขาอีกครั้งใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆแต่ลุงนวลรู้สึก เหมือนถูกจับจ้องจากสายตาที่ว่างเปล่าเขาพยายามหันไปมองที่กระจกข้างๆแต่ภาพ ในกระจกกลับไม่สะท้อนตามที่คาดคิด กระจกข้างในห้องโดยสารกลายเป็นภาพของท้องฟ้ามืดมิด ที่เต็มไปด้วยเมฆฝน ที่หมุนวนไปมาภาพ ในกระจกไม่ใช่การสะท้อนของผู้โดยสารหรือสิ่งรอบข้างแต่มันกลับเป็นภาพที่ลึกเข้าไปในความมืดโดยมีแสงไฟจากรถบัสเพียงเล็กน้อยที่ส่องผ่านมาจากกระจก ลุงนวลรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโลกนี้ทุกๆวินาทีที่เขาขับรถไปเสียงเคาะจากห้องเก็บของกลับดังขึ้น เรื่อยๆราวกับมีบางสิ่งที่กำลังพยายามขอความช่วยเหลือจากเขา ชายหนุ่มในชุดที่เก่าผอมเหลืองนั้นเริ่มเดินไปตามทางเดินเข้ามาหาลุงนวลอย่างช้าๆทุกก้าวที่เขาก้าวเข้ามาเหมือนการเคลื่อนตัวช้าๆในมิติที่ต่างออกไปจากโลกจริงเขาไม่มีเงาและไม่มีเสียงฝีเท้า เลยแม้แต่ลุงนวล จะพยายามหันไปมองทางด้านหลังก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ เกิดอะไรขึ้นลุงนวลตะโกนออกมาเสียงสั่นเขาพยายามควบคุมสติแต่ทุกอย่างมันเริ่มเบลอไปหมด ชายหนุ่มยิ้มให้เขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้รอยยิ้มของเขากลับดูเป็นลางร้ายกว่าเดิม มือของชายหนุ่มยื่นมาทางลุงนวลเหมือนจะขออะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงจากภายในรถบัสก็เริ่มเงียบลงทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เพียงแต่ว่าลุงนวลยังคงได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขาเสียงนั้นเหมือนจะพูดว่า เดินทางสุดท้าย ลุงนวลพยายามขับรถต่อไปแต่ทุกๆเส้นทางที่เขาขับผ่านกลายเป็นเส้นทาง ที่ไม่รู้จบถนน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกๆการหมุนของล้อทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังหลุดจากการควบคุม ในที่สุดรถบัสคันนั้นก็มาถึงป้ายสุดท้ายเสียงของเครื่องยนต์ค่อยๆเงียบลงลุงนวลไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติอีกต่อไปเขาหยุดรถและเปิดประตูออกไป แต่เมื่อลงจากรถเขากลับพบว่าเขายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ท้องฟ้ามืดสนิท และไม่มีใครอยู่ในที่นั้นเลยไม่ว่าผู้โดยสารหรือแม้แต่คนที่เขาเคยเห็นในกระจก ทุกอย่างรอบตัวเขากลายเป็นภาพที่ไม่สามารถอธิบายได้อีกต่อไปมันคือการเดินทางสุดท้ายที่ไม่มีวันกลับ